สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องเออความเคลื่อนไหวในแวดวงการทูตวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆมาคุยกันครับ เป็นเรื่องการเข้ารับตำแหน่งใหม่ของเอกอัครราชสปปลาวนะครับ ประจำองค์การยูเนสโกที่ปารีส
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองนะคะ
ครับ ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ก็เป็นเนื้อหาจากข่าวเรื่องการยื่นสารตราตั้ง ซึ่งเป็นขั้นตอนทางการทูตที่สำคัญ แต่ทีนี้เบื้องหลังพิธีการแบบนี้เนี่ยเอ่อมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเหตุการณ์นี้มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับบทบาทของสปปลาวในเวทีโลก โดยเฉพาะผ่านองค์กรอย่างยูเนสโกแล้วก็เอ่อความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม โดยเฉพาะเรื่องมรดกโลกที่กำลังฮือฮากันมาก
อืม ใช่ค่ะ เรื่องมรดกโลกนี่เยอะมากจริงๆ ช่วงหลัง
ครับ เอาละเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า เหตุการณ์หลักๆ เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี่เองครับ ท่านกาลมุงขลสุภานุวงศ์ เอกอัครราชทูตสปปลาวท่านใหม่นะครับ ได้เข้ายื่นสารสาตราตั้ง หรือก็คือเอกสารรับรองการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนั่นแหละครับ ต่อท่านออเดร อาซูเล่ ผู้อำนวยการใหญ่ของยูเนสโกเลย ที่สำนักงานใหญ่กรุงปารีส ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นภารกิจในฐานะผู้แทนถาวรของสปปลาว ประจำยูเนสโกอย่างเต็มตัวแล้วครับ
ค่ะ การมีผู้แทนถาวรประจำองค์การระหว่างประเทศใหญ่ ๆ อย่างยูเนสโกซึ่งเป็นหน่วยงานเฉพาะทางของ ยู เอ็น หรือสหประชาชาติเนี่ยนะคะ คือมันมีความสำคัญมากกว่าแค่เรื่องพิธีการนะคะ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศสมาชิกเนี่ยเอ่อมีความมุ่งมั่นนะ ที่จะเข้ามามีบทบาท เข้ามากำหนดทิศทาง แล้วก็ทำงานร่วมกับประชาคมโลก ในประเด็นที่ยูเนสโกดูแลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา วิทยาศาสตร์ หรือว่าวัฒนธรรมอะไรแบบนี้นะคะ
เอ่อถือโอกาสนี้เนี่ยย้ำจุดยืนด้านนโยบายต่างประเทศของสปปลาวด้วย ว่ายังคงยึดมั่นในแนวทางพหุภาคี
พหุภาคี
ครับคำว่าพหุภาคีนี่เอ่ออาจจะฟังดูเป็นศัพท์ทางการทูตนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆ แล้วก็คือการเน้นความร่วมมือกับหลาย ๆ ประเทศพร้อมกัน ผ่านองค์กรกลางอย่างเช่น สหประชาชาติ หรือยูเนสโกนี่แหละครับ ไม่ได้เน้นแค่ความสัมพันธ์แบบประเทศต่อประเทศเท่านั้น ท่านทูตก็ย้ำว่าแนวทางนี้ตั้งอยู่บนหลักการสำคัญสำคัญอย่าง สันติภาพ เอกราช มิตรภาพ แล้วก็ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาครับ
อืม การที่ท่านทูตเลือกเน้นย้ำเรื่องพหุภาคีตอนเข้ารับตำแหน่งใหม่นี่อ่าน่าสนใจนะคะ คือในยุคที่บางทีเราก็เห็นแนวโน้มเรื่องการเน้นความสัมพันธ์แบบทวิภาคีมากขึ้น หรือการเมืองระหว่างประเทศที่อาจจะดูเอ่อตึงๆขึ้นบ้าง การที่สปปลาวยืนยันจุดยืนว่าจะร่วมมือกับหลายฝ่าย ผ่านกลไกสากลแบบนี้ ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าลาวเนี่ยให้ความสำคัญกับกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีอยู่ แล้วก็มองว่ายูเนสโกเป็นเวทีสำคัญ ในการขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศ ที่เน้นเรื่องสันติภาพกับการพัฒนาค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องนโยบายแล้วเนี่ย ท่านทูตยังชื่นชมบทบาทของยูเนสโกโดยตรงเลย ในเรื่องการส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเฉพาะประเด็นหลักๆ อย่างการศึกษา วิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม และก็การปกป้องความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วย ซึ่งก็ตรงกับภารกิจหลักของยูเนสโกเป๊ะๆเลย
ใช่ค่ะ การกล่าวชื่นชมแบบนี้ก็เหมือนเป็นการตอกย้ำนะคะว่า สปปลาวเนี่ยเห็นคุณค่าแล้วก็พร้อมที่จะทำงานในประเด็นนี้ร่วมกับยูเนสโก เป็นการสร้างบรรยากาศความร่วมมือที่ดีตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ
ครับ แล้วท่านทูตก็ให้คำมั่นด้วยนะครับว่า จะทำงานร่วมกับยูเนสโกอย่างใกล้ชิดต่อไป เพื่อให้บรรลุเป้าหมายต่างๆ ที่มีร่วมกัน ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ท่านทูตได้ใช้โอกาสนี้ขอบคุณยูเนสโกสำหรับความร่วมมือและการสนับสนุนที่สปปลาวได้รับมาตลอด โดยเฉพาะโครงการด้านการศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์ และก็ที่สำคัญเลยคือการรับรอง และการช่วยเหลือในการปกป้อง คุ้มครองมรดกโลกในสปปลาวครับ
อือฮึ ประเด็นเรื่องการขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนี่สำคัญนะคะ มันชี้ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสปปลาวกับยูเนสโกเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรม แต่มันมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นจริง คือยูเนสโกไม่ได้มีบทบาทแค่ประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกแล้วก็จบไปนะคะ แต่ยังมีการสนับสนุนเอ่อเชิงเทคนิค วิชาการ หรือแม้กระทั่งช่วยหาแหล่งทุนสำหรับโครงการต่างๆ ตั้งแต่เรื่องพัฒนาหลักสูตรการศึกษา การอนุรักษ์ทางวิทยาศาสตร์ ไปจนถึงการวางแผนจัดการแหล่งมรดกเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาของประเทศเขาเลยค่ะ
ครับ ทีนี้ลองมาฟังทางฝั่งเจ้าบ้านกันบ้าง ท่านผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกท่านออเดร อาซูเล ท่านก็ได้แสดงความยินดีกับท่านทูตลาวในการเข้ารับตำแหน่งใหม่ และที่น่าสนใจมากๆ คือท่านได้กล่าวชื่นชมบทบาทของสปปลาวนะครับ บอกว่าเป็นประเทศสมาชิกที่สำคัญ แล้วก็มีความรับผิดชอบสูง ต่อภารกิจร่วมกันของยูเนสโกมาโดยตลอด
โอ้โห คำว่ามีความรับผิดชอบสูงเนี่ย น่าจะมีนัยสำคัญนะคะ มันไม่ใช่แค่คำชมตามมารยาททางการทูตธรรมดาแน่ๆ แต่น่าจะสะท้อนถึงการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน แล้วก็จริงจังของสปปลาว ในกลไกต่างๆของยูเนสโกที่ผ่านมา อาจจะรวมถึงการเข้าร่วมเป็นกรรมการในคณะกรรมการต่างๆ การปฏิบัติตามพันธกรณี หรือการสนับสนุนกิจกรรมของยูเนสโกอย่างสม่ำเสมออะไรแบบนี้ การที่ผู้นำสูงสุดขององค์กรกล่าวแบบนี้ ก็แสดงว่าสปปลาวเนี่ยได้สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีบทบาทที่ได้รับการยอมรับในเวทีนี้จริง ๆ ค่ะ
จริงด้วยครับ น่าสนใจมาก นอกจากคำชมแล้วเนี่ย ท่านผู้อำนวยการใหญ่ยังได้เล่าให้ท่านทูตฟังถึงภาพรวมการทำงานของยูเนสโกในปัจจุบัน ความท้าทายต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือได้พูดคุยถึง เอ่อแผนงานแล้วก็โครงการความร่วมมือในอนาคต ระหว่างยูเนสโกกับสปปลาวด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยการอวยพรให้ท่านทูตประสบความสำเร็จในภารกิจครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องแผนงานความร่วมมือในอนาคตนี้น่าจับตาดูเลยนะคะ ถ้าเราลองมองภาพใหญ่ ๆ เชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ที่เป็นวาระสำคัญของโลกเนี่ย แล้วก็ดูจากความต้องการของสปปลาวเอง โครงการในอนาคตก็อาจจะเน้นหนักไปที่การสนับสนุน เอส ดี จี ข้อ สี่ เรื่องการศึกษาที่มีคุณภาพ การใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมเพื่อการพัฒนา หรือที่น่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเรื่องการจัดการมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติอย่างยั่งยืนนี่แหละค่ะ
ครับ การพูดถึงมรดกโลกนี่ทำให้เราน่าจะลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์ระหว่างสปปลาวกับยูเนสโกในมิตินี้กันหน่อย แต่ก่อนอื่นขอทบทวนสั้นๆ เกี่ยวกับยูเนสโกก่อนเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยนัก ยูเนสโกหรือชื่อเต็มๆ คือองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ เป็นองค์กรระหว่างรัฐบาลในเครือข่ายของ ยู เอ็น นะครับ มีสมาชิกเกือบ สองร้อย ประเทศทั่วโลก เป้าหมายหลักเลยก็คือสร้างสันติภาพผ่านความร่วมมือระหว่างประเทศด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็การสื่อสาร
อืม หัวใจสำคัญของยูเนสโกก็คือความเชื่อที่ว่าสันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากแค่ข้อตกลงทางการเมืองหรือเศรษฐกิจเท่านั้น แต่มันต้องสร้างขึ้นในจิตใจของผู้คนผ่านการศึกษา การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ความเข้าใจซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นปรัชญาที่ขับเคลื่อนการทำงานทั้งหมดขององค์กรนี้เลยค่ะ
ครับสำหรับสปปลาวความร่วมมือกับยูเนสโกก็ครอบคลุมหลายด้านตามชื่อองค์กรเลยครับ ทั้งการศึกษา วิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม รวมถึงด้านกีฬาด้วย แต่ที่โดดเด่นมากๆ แล้วหลายคนน่าจะนึกถึงเป็นอันดับแรกเลย ก็คือเรื่องการรับรองมรดกโลกนี่แหละครับ ซึ่งสปปลาวนี่ถือเป็นประเทศที่มีแหล่งมรดกโลกที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกหลากหลายมากๆจริง
ค่ะ หลากหลายจริง
ๆ ครับ ยูเนสโกเขาแบ่งมรดกโลกหลักๆ เป็น สาม ประเภทนะครับ คือมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ tangible cultural heritage พวกโบราณสถาน เมืองเก่า สถาปัตยกรรมต่างๆ
ๆ อือฮึ
แล้วก็มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ intangible cultural heritage พวกประเพณี ศิลปะการแสดง ดนตรี ความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
และสุดท้ายคือมรดกทางธรรมชาติ natural heritage พวกอุทยานแห่งชาติ แหล่งธรรมชาติที่สวยงามโดดเด่น ซึ่งสปปลาวมีครบทั้ง สาม ประเภทเลยครับ
โห น่าทึ่งมากนะคะที่ประเทศเดียวจะมีครบทั้ง สาม ด้านแบบนี้เลย
ใช่ครับ ลองไล่เรียงดูคร่าวๆนะครับ ทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ ก็มีตั้งแต่เมืองมรดกโลกอย่าง หลวงพระบางที่สวยงามมาก
ค่ะ อันนี้ดังมาก
ครับ แล้วก็ปราสาทหินวัดภู และกลุ่มโบราณสถานในแขวงจำปาสักทางตอนใต้ และทุ่งไหหิน ในแขวงเชียงขวาง อันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาและสำคัญทางโบราณคดีมาก
อืม
ส่วนมรดกที่จับต้องไม่ได้ หรือ intangible heritage เนี่ย ก็สะท้อนวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาของลาวได้ดีมากๆเลยครับ มีทั้งเสียงแคน ดนตรีพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ
เสียงแคนลาว
ครับ แล้วก็ประเพณีการทำลายนาคของชุมชนชาวลาว ซึ่งเป็นพิธีกรรมทางสังคมที่สำคัญ และล่าสุดเลยคือ การฟ้อนรำวงลาว ศิลปะการแสดงที่แพร่หลาย แล้วก็เป็นที่นิยมมาก
ค่ะ รำวงลาว
และปิดท้ายด้วยมรดกโลกทางธรรมชาติ ซึ่งเพิ่งได้รับการรับรองไปสดๆร้อนๆเลยครับ คืออุทยานแห่งชาติหินหนามหน่อ ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก
นี่เป็นอะไรที่เอ่อน่าสนใจมากจริง ๆ นะคะ มันสะท้อนถึงความร่ำรวยทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาติของประเทศอย่างชัดเจนเลย ครบเครื่องมาก ทั้งเมืองโบราณ ศาสนาสถาน แหล่งโบราณคดี ดนตรี ประเพณี การแสดง ไปจนถึงระบบนิเวศทางธรรมชาติเลย แล้วก็มีอีกข้อสังเกตที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ก็คือเรื่องความถี่ในการได้รับการรับรองมรดกโลก โดยเฉพาะประเภทที่จับต้องไม่ได้ กับทางธรรมชาติเนี่ยดูเหมือนจะเกิดขึ้นค่อนข้างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีหลังมานี้เลยนะคะ
ใช่ครับครับ สังเกตเหมือนกัน
ค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า มาจนถึง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า เลย อันเนี้ยก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามอย่างจริงจังของสปปลาวนะคะ ในการเตรียมเอกสาร ผลักดัน แล้วก็นำเสนอมรดกของชาติต่อเวทีโลก รวมถึงการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากทางยูเนสโกด้วย ทั้งในเชิงวิชาการแล้วก็กระบวนการต่างๆอะค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วการเข้ารับตำแหน่งของท่านทูตครั้งนี้ ก็เป็นเหมือนการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แล้วก็ความร่วมมือที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เราได้เห็นทั้งการยืนยันนโยบายต่างประเทศของสปปลาว ที่เน้นสันติภาพและความร่วมมือผ่านกลไกพหุภาคี การยอมรับบทบาทของสปปลาวจากทางยูเนสโกเอง และที่ชัดเจนที่สุดก็คือผลลัพธ์ของความร่วมมือ อย่างการมีมรดกโลกที่หลากหลายประเภท ซึ่งเอ่อเป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดที่สำคัญสำหรับอนาคตนะคะ คือการที่สปปลาวประสบความสำเร็จในการขึ้นทะเบียนมรดกโลกมากมาย แล้วก็หลากหลายถึง สาม ประเภทแบบนี้ แน่นอนว่าเป็นเรื่องดีมากๆ เป็นการสร้างชื่อเสียง ดึงดูดการท่องเที่ยว สร้างความภาคภูมิใจในชาติ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็นำมาซึ่งความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลยค่ะ
ความท้าทายหมายถึงอะไรครับ
ความท้าทายที่ว่านี้ก็คือภาระและความรับผิดชอบในการบริหารจัดการมรดกเหล่านี้อย่างยั่งยืนค่ะ จะทำยังไงให้การอนุรักษ์แหล่งมรดกอันทรงคุณค่าเหล่านี้ มันสามารถดำเนินควบคู่ไปกับการพัฒนาประเทศในด้านอื่น ๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ สังคม หรือการตอบสนองความต้องการของชุมชนท้องถิ่น ที่อาศัยอยู่ในหรือรอบๆพื้นที่มรดกโลก
อ๋อ อครับ
จะสร้างสมดุลระหว่างการเปิดรับนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ กับการปกป้องคุ้มครองไม่ให้มรดกมันเสื่อมโทรมลงได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับข้อจำกัดด้านงบประมาณ ทรัพยากร หรือว่าบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ
อืม จริงด้วยครับ เป็นโจทย์ใหญ่เลย
ใช่ค่ะ การจัดการมรดกที่มันหลากหลาย ทั้งเมืองเก่า โบราณสถาน ประเพณีที่จับต้องไม่ได้ ระบบนิเวศทางธรรมชาติ มันย่อมต้องการแนวทาง งบประมาณ แล้วก็องค์ความรู้ที่แตกต่างกันไป การมีมรดกโลกหลายแห่งหลายประเภท จึงเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนแล้วก็ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับสปปลาว ในการวางแผนระยะยาว การสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน แล้วก็การทำงานร่วมกับยูเนสโกและพันธมิตรอื่น ๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามรดกเหล่านี้จะได้รับการดูแลรักษาอย่างดีที่สุด และส่งต่อคุณค่าไปยังคนรุ่นหลังได้อย่างยั่งยืน ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตาม แล้วก็น่าจะมีการพูดคุยหารือกันต่อไปอย่างเข้มข้นในอนาคตเลยค่ะ
ครับ ก็นับว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจและทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดตามกันต่อไปนะครับ